สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการหนี้แผ่นดินทาง TNN 2 หรือว่า True Vision 8 นะครับ ผมวารินทร์ สัจเดว ผู้ดำเนินรายการทุกวันอังคารครับ ในช่วงสุขภาพดีกับพรีมาซึ่งเรานำเสนอสาระเกี่ยวกับสุขภาพเกือบ 1 ชั่วโมงเต็มนะครับ พบกันทุกวันอังคารในช่วงสุขภาพดีกับพรีมาออกอากาศครั้งแรก 19 นาฬิกานะครับ และออกอากาศซ้ำในวันรุ่งขึ้น ระหว่างเวลาตี 3:30 ถึงตี 4:30 และเที่ยงถึงบ่ายโมงของวันรุ่งขึ้นนะครับ วันถัดไปนะครับสำหรับประเด็นที่วันนี้เราหยิบมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับปีคศ 2011 ในทศวรรษใหม่เลยนะครับในปีนี้ในเรื่องของยาปลอมครับเพราะว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่เราจะมองข้ามไม่ได้นะครับจริงอยู่ครับว่าสินค้าปลอมนั้นอยู่คู่กับประเทศไทยหรือว่าประเทศใดๆก็ตามในโลกนี้อยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าที่จะส่งผลถึงชีวิตนะครับก็คือเรื่องของยาปลอมนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้ไม่เท่าทัน หรือว่าเจตนาที่จะใช้ยาปลอมโดยที่ไม่ทราบถึงภัยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจปัญหาเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผู้ที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ครับท่านเคยให้เกียรติมาร่วมรายการเราแล้วครั้งหนึ่งนะครับหัวหน้าศูนย์ประสานงานทรัพย์สินทางปัญญาสำนักสืบสวนและปราบปรามกรมศุลกากรนะครับต้อนรับคุณสมพงศ์หลักศิลากุลครับสวัสดีครับคุณสมพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ต้อนรับกลับสู่รายการอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วนั้นเรายังมีเรื่องที่อยากจะเห็นภาพอีกเยอะเหมือนกันนะครับกับการทำงานอย่างไม่หยุดยั้งเลยนะครับของทางกรมเนี่ยนะครับในเรื่องของการจัดการกับยาปลอมแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยสำหรับเราผู้บริโภคทั่วไปนี่นะฮะมีวิธีดูยังไงครับว่านี่คือยาปลอม
ขอบคุณครับ ตรงนี้นะครับผมอยากให้ถึงในบริบทของคำว่ายาก่อนนะครับ
ฮะ
เพราะนั้นก่อนจะทราบความหมายของว่ายาปลอมเนี่ยนะครับ
อืม
ยาที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ
ครับ
จะพูดถึงเภสัชเคมีที่เป็นยาทั่วๆไปที่จำหน่ายในท้องตลาดนะครับ
ครับ อืม
นี่ก่อนที่จะรู้ว่าอะไรคือของจริงของปลอมนะครับ
ครับ
เรามาดูความหมายของคำว่ายา
อืม
นะครับว่ายานี่คืออะไรนะครับ
ครับผม
ยาเนี่ยโดยความหมายมันก็คือสิ่งที่ใช้แค่สิ่งใช้ป้องกัน
อืม
สิ่งใช้บำรุงร่างกาย
อืม
ของคนและสัตว์นะครับ
อือฮึอือฮึ
นั่นก็คือความหมายโดยทั่วๆไปของคำว่ายาปลอมนี้นำมาดูในความหมายที่ประยุกต์กับยาที่เป็นเภสัช
อืม
เคมีณวันนี้นะครับ
ครับ
ยาหมายถึงอะไรนะครับ
อือฮึ
ก็บอกว่ายาเป็นเภสัชเคมีตัวหนึ่งนะครับที่รองรับไว้ในตำรับยาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศ
อืม
ที่มุ่งหมายสำหรับใช้ในการวินิจฉัยบำบัดบรรเทาหรือป้องกันโรคหรือความเจ็บป่วยของมนุษย์หรือสัตว์นั่นคือความหมายของยานะครับ
อืม
นี่พอเรารู้ความหมายของยาปุ๊บเรามาดูนะครับว่าโดยแท้จริงแล้วยามีวัตถุประสงค์อะไรบ้างนะครับวัตถุประสงค์ของยาก็คือการวินิจฉัยโรคการบรรเทาการรักษาการป้องกัน
อือฮึ อืม
โรคต่างๆนะครับทั้งของคนและสัตว์แต่วันนี้เราจะพูดเรื่องของคนของมนุษย์นะครับ
อือฮึ ครับ อืมครับครับ
วัตถุประสงค์ของยาที่2เนี่ยเนื่องจากว่ายาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ด้วยเพราะฉะนั้นยาแน่นอนแล้วครับ
อืม อืม
จะต้อง กระทำขึ้นมาเพื่อผลในเชิงพาณิชย์ด้วยอันหนึ่งนะครับแต่พาณิชย์ตรงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อบรรเทา
ครับ ครับ อืม
ความทุกข์ความยากความลำบากความเจ็บป่วยของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
อือฮึอือฮึ
เสร็จแล้วเรามาดูนะครับว่าในตัวยาหนึ่งตัวเนี่ยมันมีอะไรซุกซ่อนอยู่หรือว่ามีเบื้องหลังในตัวยานะครับในคำว่ายาหนึ่งเม็ดนี้ท่านจะเห็นนะครับว่ามันจะมีเครื่องหมายการค้า
อืม
และสิทธิบัตร
ครับ
ซึ่งจะอยู่ในความหมายของคำว่ายาเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นนะครับยาต่างๆเนี่ย
อืม
จะต้องมีเครื่องหมายการค้า
อือฮึ
ภายใต้เครื่องหมายการค้านี้จะมีสิทธิบัตร
อือฮึ
สิทธิบัตรแปลว่าอะไรครับสิทธิบัตรแปลว่าส่วนผสมของยานะครับเครื่องหมายการค้าเนี่ย
อืม อืม
มีเพื่อประโยชน์อะไรครับ
อืม
มีประโยชน์เพื่อการควบคุม
อือฮึ
ในการผลิตประสิทธิภาพหรือว่าการใช้ยา ประกอบกับ ในเรื่องสิทธิบัตรยาก็คือส่วนผสมของยา
อือฮึ
ตรงนี้นะครับรัฐจะต้องคุ้มครองรัฐจะต้องดูแลนะครับว่าใช้ได้ผลจริงรักษาได้จริงถึงจะปล่อยเข้ามาสู่ในท้องตลาด
อืม อืม อือฮึ
นั่นคือความหมายของยาจริงๆนะครับ
ครับ
นี่จะมาดูว่ายาปลอม
อืม
นะครับยาปลอมคืออะไรครับ คืออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นสารอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้คนเชื่อว่านั่นคือยา
อืม
นะครับแต่วัตถุประสงค์มันไม่ใช่แล้วครับ
อืม
วัตถุประสงค์ไม่ได้เพื่อการรักษา
อือฮึ
ไม่ได้เพื่อการวินิจฉัยโรคไม่ได้วินิจฉัยเพื่อการบรรเทาแต่เพื่อการหลอกลวงประชาชน
อืม อือฮึ
นำเงินสกปรกพวกนี้นะครับ
อืม
ไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นๆ
อืม
ที่เขาประสงค์นะครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับขออธิบายนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับ
เนื่องจากบทบาทของศุลกากรเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นเรื่องบทบาทของบริเวณพรมแดน
อืม
เพราะฉะนั้นยาที่พูดถึงณวันนี้ก็หมายถึงยาที่นำเข้าและส่งออกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่ายาพวกนี้เนี่ย จะเป็นเครือข่าย
อืม
ธุรกิจผิดกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
ธุรกิจประเภทนี้นะครับ ในศัพท์ทางกฎหมายเราเรียกว่า อาชญากรรมข้ามชาติ
อืม อืม
นะครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับและก็เท่าที่ทราบแล้วว่าองค์การพวกนี้นะครับจะเป็นองค์กรที่นำเงิน
ครับผม อืม อืม
ไปใช้เพื่อ
อืม
การที่ไม่สุจริตเช่น การก่อการร้ายบ้างอะไรบ้างนี่นะครับนี่คือผลร้ายของยาทั้งสารยาปลอมนะครับ
อืม ครับครับคือท่านจะเน้นแค่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับกรมศุลกากรคือที่ผ่านเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในประเทศไทยนะครับทางพรมแดน
นั่นคือบทบาทของศุลกากรที่ทำอยู่นะครับ
อยู่แล้วนะครับแต่ว่ายาแสดงว่ายาปลอมที่เกิดขึ้นในประเทศเองที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติก็มีเหมือนกัน
มีครับ
มีด้วยเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นวันนี้เราจะพูดเรื่อง ที่ศุลกากรมีบทบาทอยู่นะครับก็คือเรื่องการนำเข้าและส่งออกยานะครับ
มีบทบาทอยู่นะครับ การนำเข้าและส่งออกนะครับซึ่งยาเหล่านี้เนี่ยดูได้ด้วยตาเปล่าได้ไหมครับคือถ้าเกิดว่าเรา
ครับ ได้ครับ
คือดูไม่ออกว่าเครื่องหมายการค้าหรือสิทธิบัตรบางทีอาจจะเกินความเข้าใจของผู้บริโภคนะฮะหรือบางทีบางคนไม่ใส่ใจหรือไม่ให้ความสำคัญกับตรงนั้นด้วยซ้ำคือเห็นแค่ว่ามีแต่ไม่ได้เพ่ง ไม่ได้ดูเป็นรายละเอียดอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเรามีวิธีการดูว่านี่เป็นยาปลอมเนี่ยยังไงบ้างครับ
จุดนี้นะครับผมจะให้ข้อสังเกตไว้สักประมาณ7ประการนะครับเท่าที่ผมรวบรวมมาให้ท่านนะครับว่า
ฮะฮะ ครับผม
การดูยาปลอมยาจริงเนี่ยดูได้จากอะไรบ้างนะครับ
ฮะ
ประการที่หนึ่งนะครับผมอยากให้ท่านดูจากรูปลักษณะขนาดสีสันของยานะครับ
อืม
ปกติแล้วเนี่ย บุคคลที่อยู่ในวงการยานะครับเช่น
ครับ
ท่านเภสัชกรหรือว่าผู้ป่วยที่รับยาประจำเนี่ยจะต้องนึกภาพออกว่ายาที่บริโภคเนี่ยจะมีลักษณะสีสันอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าผิดแผกไปจากนั้นแล้วเนี่ยขอให้ท่านตั้งข้อสังเกตได้ว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่ยาจริงแล้วก็ได้นะครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
ประการที่2เนี่ยท่านมาดูเรื่องอะไรครับ
ฮะ
ท่านมาดูเรื่องบรรจุภัณฑ์
ครับ
นะครับปกติแล้วเนี่ยบรรจุภัณฑ์ของยาจริงเนี่ย ค่อนข้างจะอยู่ในสถานที่เรียบร้อยนะครับ
อืม
คือมีมาตรฐานในการบรรจุ
ครับ
เนื่องจากเพื่อต้องป้องกัน ในตัวยานะครับไม่ให้เสื่อมสภาพอะไรเงี้ย
อืม
เพราะลักษณะของยาจริงกับยาปลอมจะมีความแตกต่างในเรื่องบรรจุภัณฑ์พอสมควรนะครับ
ครับ
จุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่เราจะสังเกตได้ด้วยตานะครับ
อืม
อันต่อมานะครับ ข้อความบ่งชี้ข้างกล่อง
อือฮึ
นะครับ คู่มือยานะครับตรงนี้ก็จะบอกได้ประการหนึ่ง ปกติแล้วเนี่ยนะครับยาจริงยาแท้เนี่ย ยาที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับการผลิตหรือว่าในข้อบ่งชี้คู่มือการใช้ยามักจะชัดเจนนะครับพิมพ์ด้วยตัวพิมพ์ที่ชัดเจนหมึกชัดเจนนะครับ
อือฮึ อืมอืมอืม
แต่ยาปลอมท่านเข้าใจนะครับว่ายาปลอมก็คือทำอย่างไม่มีคุณภาพ
อือฮึ
อาจจะจ้างโรงพิมพ์ที่ไหนพิมพ์ก็ได้เพราะนั้นลักษณะของหมึกพิมพ์
อืม
หรือว่าตัวบ่งชี้เนี่ย อาจจะตกหล่นหรือว่าไม่ชัดเจนนั่นคือข้อสังเกตประการที่3นะครับ
ครับ อืม ครับ
ประการต่อมานะครับคำบรรยายสรรพคุณยา
อืม
นะครับท่านจะเห็นนะครับว่า ยาบางประเภทที่โฆษณาท่านเห็นนะว่า ยาชนิดหนึ่งเนี่ยรักษาได้ครอบจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
ให้ท่านตั้งข้อสังเกตได้เลยว่าตรงนั้นนะอาจจะไม่ใช่ยาจริงแล้วเพราะท่านจะต้องทราบนะครับว่ายาหนึ่งเม็ดเนี่ย
อืม อืม
กว่าการวิจัยกว่าการพัฒนาจะรักษาได้แต่ละโรคเนี่ยมันก็ลำบาก
อืม
มากพอสมควรนะครับต้องใช้ทุนมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นการจะหายาที่ครอบคลุมครอบจักรวาลเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับโดยวิธีการทางเภสัช
ครับ อืมอืม อืม อือฮึ
นะครับนั่นข้อที่4นะครับ
ครับ อืม
ข้อที่5ครับลักษณะของการซื้อขายนะครับ
อืม
ท่านจะเห็นนะครับยาปลอมเนี่ย การซื้อขายนะครับซึ่งผมจะมีในสไลด์นะครับ
อืมอืมครับ
ขายมาเป็นถุง
อือฮึ
เป็นแบ็คนะครับ
อือฮึ
หรือว่า มาเป็นกล่องใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งผิดวิสัยการค้าขายยาของประเภทนี้ผิดธรรมเนียมการค้ายานะครับ
อืม อืม
นั้นยาที่ดีเนี่ย ลักษณะการซื้อขายจะเป็นกล่องค่อนข้างที่สำเร็จรูปเรียบร้อยดูมีความน่าเชื่อถือ
อืมอืม
นะครับนั่นคือลักษณะการซื้อขาย ลักษณะการซื้อขายอีกอย่างหนึ่งที่ท่านจะเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
ซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ต
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยให้ท่านตั้งข้อสังเกตไว้เลยนะครับว่าผู้ขายยาให้ท่านเนี่ย จะเป็นผู้มีความรู้จะเป็นเภสัชกรหรือไม่หรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในวงการยาแท้จริงหรือไม่เพราะฉะนั้นตรงนี้
อืมอืม
ให้ท่านใช้ความระมัดระวังใช้วิจารณญาณมากขึ้นนะครับในการซื้อยานะครับ
อืม ครับ อืมอืมอืม
ประการต่อมานะครับสถานที่ซื้อขายนะครับ
ครับครับ
อีกอันหนึ่งนะครับที่ท่านจะเห็นนะครับ ตามบริเวณชายแดนนะครับท่านจะเห็นนะครับสมมติว่าท่านไปชายแดนของประเทศไทย
อืม
ตรงทางเหนือทางอีสานเนี่ย
ครับ
จะมีเด็กวิ่งเข้ามาหาท่านเอาไหมครับยาประเภทนี้
อืม
ยกตัวอย่างนะครับ
อือฮึ
ยา เสริมสมรรถนะ ทางเพศอะไรทำดังนี้นะครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นจุดนั้นให้ท่านตั้งข้อสังเกตแล้ว
อืม
ยาประเภทนี้เขาไม่ได้วางขายเหมือนลักษณะขายขนมนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้
อืม อืมอืม อืม
เป็นจุดสังเกตอันหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ประการต่อมาครับราคาที่ซื้อขาย
อือฮึ
เพราะฉะนั้น ท่านต้องดูนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ เม็ดยาเที่ยวขายเม็ดละ500เนี่ย
อืม
ถ้าก็มาขายท่านเพียงแค่40หรือ50 บาทเนี่ย
อืม
ท่านลองคิดดูสิครับความน่าจะเป็นมันมีไหมนะครับเพราะฉะนั้น7ประการที่ผมเล่าให้ท่านฟังเนี่ยนะครับ
อืม อืม ครับ
น่าจะเป็นข้อสมมติฐานในใจให้ท่านได้ว่า
อือฮึ
ยาที่ท่านซื้อนะจริงหรือปลอมนะครับ
ครับ ครับครับเอาละครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันต่อนะครับว่าแล้วใคร คือเหยื่อที่ ตกเป็นเป้าของกลุ่มผู้ที่จำหน่ายยาปลอมนะครับรวมไปถึงยาปลอมต่างๆที่ทางกรมศุลกากรวันนี้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับที่เข้ามาทางช่องทางการซื้อขายระหว่างประเทศนะครับเข้ามาสู่ประเทศไทยในช่องทางใดกันบ้างเราพักกันสักครู่หนึ่งครับ